โดยโดย
นั่นก็บ่เฮ็ดเอา
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับผมเอ้ย
โอ้
ถามเขาน่ะที่ว่าเขาได้บ่แล้ว
<laughs> ถามเขาเอาไว้เดี๋ยวแล้ว
บ่ได้ถามเขาว่า
มื้อนี้เจอคนดังพี่น้องเอ้ยกะ ติดตามเพิ่นตลอดเห็นแต่เพิ่นไปทางลาวใต้เนาะ
สบายดีสบายดี
บัดมื้อนี้เห็นตัวจริง
ประชาชนคนไทย คนลาว สู่คน อันนี้บ่มือกล้อง
โดย
โดย
มือเคยน่าดีสองเพิ่น
เคยน่าดี
โดยถ่ายเองนะ
ที่บ้านได้
อยู่เมืองยมราชแต่มาเอานี่เอาน้องสาวเพิ่น
เอาน้องสาวเพื่อนโอ
โดยก็เลยว่าเป็น้เคยอยู่บ้านนี้
เดี๋ยวขอทายผู้สาวเห็นก่อน
โดยโดย
หมอนั่นไปใส่ล่ะ
แต่สาวลูกติด พ่อมันเด็ก
ตัวน้อยๆนะผู้ชาย
โอ้ย สาวลูกติดพ่อไป
เออ เออขอบคุณครับ
ครับ
เด้อ
เดี๋ยวเราเอารถวิทย์บ่ เอาไปหากับกับบ่
ให้เจ้าพ่อน้ำเนี่ย หลานเราเนี่ย
มื้อนี้เราก็ได้เจอ
หลานง่ายๆเลย
ซองดังเพิ่นมาแจกขนมพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นโอ้ยอีหลาได้ขนมทุกๆก่อน ขอบคุณเพิ่นก่อนลูกขอบคุณ
มา
เออ ติดตามเพิ่นตลอดพี่น้องบ่นึกบ่ฝันว่าสิได้เจอเพิ่นตัวจริงวันนี้เพิ่นก็มาแจกขนมอยู่ที่บ้านนาดี
แล้วขนม
คนมันน่าดีเลย
กำลังว่า
สิไปแจกได้หน่อย
ที่ไปหน้าพี่น้องเลย
เดี๋ยวสิเธอไปแจกได้หน่อยขนมโรงเรียน
บังเอิญมาเจอคนดังของ
จ้า
จ้า
เมืองไทยพี่น้องเพิ่นเป็น
อันนี้น้องสาวเจ้า
เน็ตไอดอลนี่แหละเพิ่น
แม่น
โอ
น้องสาว
้
เพิ่นให้ขนมคนนาดีมา
อันนี้ ลูกคนนี้
สามห่อเนาะ
แม่นลูกคนนี้
โอ้เดี๋ยวเลยจองเลย
นี่พี่น้องเพิ่น
<laughs>
นี่พี่น้อง
เอาหลานเป็นลูก
ก็คือ
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกล้องเลยนะ
เคยนาดีกาติดตามเพิ่นมาดนแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เพิ่นไปลงคลิปอยู่แถวตรงทางใต้แม่นบ่
ติ้งติ้ง
ทางใต้
ทางภาคใต้โดย
สาวไต้
เห็นเจ้าท่ายแบบเป็นป่าใหญ่ๆอย่างนะ
เดี๋ยวจะคือว่าคือคนหน้ากายเนี่ย
เอา
ก็อยู่แถวพุ้นนะ
ค่อยเป็นคนเมืองยมราชแต่โดยใกล้ๆกับเมืองอากาศ
โอ้ยมราช โอ
อย่าเผาเกะอย่า
ก็เลยคล้ายๆ
้
เผาเกะลูกอย่าเผาเกะ
แล้วเราบอกเกี่ยวเขา
แล้ว
เผาเกะ
แล้ว
หนังแต่น้า
ยับแม่
ติ้ง
ป้าจ้อย
โอ
ติ้ง้
โดย
แต่ยังว่าทันสุก
บ่ยากนาเราพอจะบอกวิธี ขาย
โอ้ยโชกกันเถอะ
ขาย
ขายหน้า
แล้วที่กินใช่ไหมนี่
แต่บ่ได้เฮ็ด
<laughs> โอ้พี่น้องดีใจได้มาพบเพิ่นเนาะ โอ้คุบอันนี้นี่
เอาสจอย
ยังเอาคุบ
เอาซื้อมาจะใส่เบอร์โทร
โอ้ดีจ้ะ โอ้ยงามแฮงพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
กำลังว่าจะไปนาพี่น้องบังเอิญมาเจอเพื่อนพอดี
เอาอยู่วะ
เอา
แต่มาเก็บภาพบรรยากาศเพิ่น
โอ้จะว่าได้ไปใส่จะเอาลูก
โอ้ไปหน้าทุกมื้อ
เอาขนมให้เด็กๆ
พี่น้อง
ใจหลาย
บ้านนาดีนี่แหละพี่น้อง
ฟ้าใส่แล้วก็งามเลยพี่น้องเพราะว่ากรุ๊ปนี้จะเป็นกรุ๊ปใหญ่
ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเนาะที่ เอาขนมให้คนนาดีได้ตั้ง3ห่อ
นี่
แต่พอดีว่าให้ลูกสาวอะไรพี่น้อง
เราได้กรุ๊ปเลยได้
คนนาดีก็ได้
ดีใจแฮง
เพื่อให้กุ๊ก เพื่อเอาไว้ไปเกี่ยวข้าว
ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมยามบ้านนาดี
มาเด้อมาเด้อมานะดียินดีต้อนรับ บรรยากาศวินเทจ หรูหรา หมาเกือบกัด เด้อเฮือนซ่านเขาเจ้าเล่าเขาไม่แต่ใหญ่ๆเด้อบ้านนี่
มามัน
เฮ้ยเยอะ
อย่ากิน
เยอะ
นี่เจออันนึง
ๆเจาะขนมขนม
เพิ่นตื่นแต่นอน
ยังบ่หมดเด้อยังมีให้
ขอบใจ
โอ้
ทุกคน
นกพัน
ที่มาโดยเพิ่นให้เบิด
นมงามๆ
อยู่ดีมีแหงขับเจ็บอย่าได้ขับไข้อย่ามีให้ร่ำรวยเด้อ
อวยพรพร้อม
ให้พรดีหลายให้พรดีหลาย
ขอบคุณค่ะ
บอกไทยอีก
โอ้น้องกินได้หลาย
จะเบิ่งน้ำโทรทัศน์ใช่ป่ะ
แม่น เคยได้ยินเขาเว้า
เดี๋ยวไปแจกขนมโรงเรียน ลุงที่ถอยรถเด้อถอยเด้อ
ตอนนี้เราก็สิย่างไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเพื่อสิ มาแจกขนมให้น้องๆ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดี มีผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นข้ามมาจากประเทศไทยพี่น้องเพิ่นมาแจกขนม ซองดังพร้อม
บอกว่าห้องเรียนใช่ป่ะ โอ้ยวันนี้ลุงจะมาแจกโรงเรียนนะวันนี้ใครว่ามาสิว่าแจกข้างนอก
เลียนแถวแล้วเลียนแถวนี่
มาเรียงแถว
เรียนแถวเรียนแถวต่อกันลูก
มา มาเรียงน้ำมูนี่มาดิแจกจ่ายขนมให้มา มานี่มาเรียงแถวมา
ผู้ต่ำอยู่ทางหน้าลูก
นี่
เรียนแถวเป็นงานผู้ต่ำอยู่ทางหน้า ต่อกันไป
เสือขนมอยู่บ้านนาดีที่แจกขนมเล็กน้อยนักเรียนโรงเรียนประถมสมบูรณ์ ขออนุญาตคุณครูเพิ่น ไว้นี่ คุณครูจร นักเรียนเป็นคนปกติ
30 ปลาย
มัน30เนาะเฉพาะบ้านเฮาเลยเนาะเฉพาะบ้านนาดี
เอาไปสอกี้สโฮเร่ง
แล้วแล้วว่าแล้วแล้วว่าพร้อมไป พร้อมแล้วสี่มือ สี่มือสี่มือพร้อมแล้วไปพร้อมเอาขนมแล้วไป พร้อมแล้ว นี่แง่กันนี่ยังกระดอกกระเดียนี่ โอ้ย ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้น นี่ เอาผาดบามูผาดบามู นี่เอาผาดบา
แจกเลยป่ะเนี่ย
นี่ถอย ถอยอีกถอยอีกพวกแง่กัน
สุดแขนถอยสุดแขนลูก
แขนหนึ่งเอาแขนหนึ่ง เอาแขนหนึ่ง ให้มัน มีมองหอบขนมเนี่ย
ได้ละเอาเดี๋ยวนะมู
อยากได้จักห่อ
ให้มันสุดแขนว่าแขนนี่แขนนี่ ให้มันสุดแขน
เจ้าอยากได้จักห่อ อยากได้จักห่อลูก สอง เอาจักห่อ สามเอาจักห่อ เอาจักห่อ สาม ใครอยากได้ห่อหนึ่ง ใครอยากได้สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ ใครอยากได้ได้หลายได้หลายสี่มืออยากได้ได้หลาย มาบาดใจ เดี๋ยวอันขออนุญาตเวลาคุณครูแป๊บหนึ่งนะครับจ่ายขนมมากับบันซ่องสาวจอยบ่าวต้อมนี่คนประจำบ้านเพิ่น
พูดอะไร
ขออนุญาตคุณครูให้
พูดอะไรนี่ คนละสอง
โอ้เต็มหอบคนละสี่
เอ้าบอลไปห่อใหญ่ห่อหน่อยดิ
บ่
เออคนละสองก่อนตัวนี้ซะนะ
ไปสาวจอยไปแจกเจ้า เดี๋ยวให้สาวจอยแจกให้
คนละสองก่อนก็ได้จะถ้ามันเหลือก็จังเติม คนละสองก่อนเนาะ มันเหลือจังเอาอีกเนาะ เอา
มาโอ้คุณครูว่าเห็นแต่อยู่ในคลิปว่าซั่น
เราก็บ่เห็นตัวจริงเดี๋ยวนี้โอ้ย
พอดีเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามา บ้านบ่มีเนาะคุณครู เดี๋ยวโอกาสต่อไปเด้อเดี๋ยวจะเอามาให้ครับผม จะให้สาวจอย เธออันสะใภ้ไทย แจกซอย บัดนี้วันนี้
อ้าว
สิมาแจกอีกแต่ว่าต้องมาโรงเรียนนะเข้าใจปะ
โดย
ไผบ่มาวันนี้บ่แจก เออ
เอาไปเฮ็ดหยัง ยางเอาไปหยัง เอามีเลยได้บ่
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ้าว
มันพ่อทุกคนบ่มีคือว่าขนมก่อนแล้วมีให้พวกเรา มันเหลือบ่ บางคนก็สิบ่ได้มีบางคนก็บ่ได้เด้บ่ เดี๋ยววันนี้ ลุงสิแจกมีมาต้มแรงเด้อ เออบ่ต้มก็กินดิบโลดเด้อ <laughs> อยู่ชั้นใดนี่ลูก
3
ชั้น 3ใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยัง อย่าว่าอยาก
เวียก
อยากไปเฮ็ดเวียก มันก็เมื่อยแล้วจะเป็นเฮ็ดเวียก อยู่ชั้นใดลูก
1
ใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยัง
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกคือกันโอ้ยมีแต่คนอยากไปเฮ็ดเวียก อยู่ชั้นใดลูก
ป.2
ใหญ่ขึ้นมาเด้เขาอยากไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียก
เวียกหยังล่ะลูก
เก็บทุเรียน
ฮะ
เก็บทุเรียน
ดำหน้า อยากไปเฮ็ดเวียก ไผได้แล้วไผได้แล้วครบยัง ยกขึ้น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 
เริ่มมี
เอาจ่ายมี
มีบัดนี้
เอาพลหอมี
บ่ได้ต้มแรก
เอาไปต้มแล้วลูกเด้อมีเด้อ
เอา
เอามาฝากแม่กันเลยเด้อ เออมาฝากอีแม่ อีแม่ข่อยได้มีมาว่าซั่นเด้อ แม่ข่อยได้มีมาจากโรงเรียนว่าซั่นเด้อ อันนี้คน หัวยังหยองเพิ่นมาแจกว่าซั่นเด้อ <laughs> อยู่ชั้นใดจ้ะ เฮียนอยู่ชั้นใด
เอาแต่ตัวมันพอดี
จะอยู่ชั้นใดป.1อนุบาล ชั้นใด บ่ฮู้ จะอยู่ชั้นใดลูก
ป.เกียม
ป.เกียมโอ้อยู่ป.เกียม ร่วมเลยเนาะคุณครูเนาะ ตั้งแต่ป.เกียมฮอดชั้นป.5เด้อ ร่วมเลย
ชั้นป.4
เอ้ยสาวจอย
หลายๆพี่
จ้า
ม่วนแล้วก็มีความสุขอีก
ไปเอามาแจกอีก เจ้าไปเอามาแจกอีก
แจกตลอด
แจกตลอด
เอาอีกอันหนึ่งแล้วหน่อยๆ
ไอ้เบิดแล้วบ่ผู้แจกเบิด
ครับผม เอา มีสองคนบ่แจกนะ แจกกันแล้ว
แจกเกษตรบ่
ฮะ
มันแจกกันสิเป็นเศษบ่
เศษติ มันสิบ่คู่กัน
เอาซ้ำนี่ละสั่นเดี๋ยวมันสิเลื่อนโม
ให้คุณครูก่อน คุณครูก่อนก็ได้เนาะ
เอามาขอบใจเด้อคุณครู
โอ้ ดีใจนำเลย โอ้ เห็นหน้าเพิ่น
เดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาส
เห็นในเฟซในอันนั้นว่า
เดี๋ยว
เพิ่นเห็นตัวจริงว่า
เอาบักบานมาให้
โอ้ ดีใจนำ
โรงเรียนบ้านนาดี
ฟัง ฟัง ฟังมานี่
ไปได้
ฟังแล้วบ่
ฟังแล้วมิด
ใช้ได้หนมเรายกขึ้นมา ยกขึ้นมา
โอ้ เรียก ขึ้นยกเร็วหนึ่ง
เดี๋ยวสิเอาบักบานมาให้ กับ
หลายคนประมาณนี้
บานเตะบานตีเด้อ แต่ว่าต้องมาโรงเรียน เข้าใจบ่ แล้วขนมมาจ่ายอีก เข้าใจบ่ ชื่อได้บ่ มาขนาดชื่อได้บ่ ชื่อได้บ่ ชื่อได้บ่ เบิ่งหม่องไหนชื่อได้ ชื่อได้บ่ เอ้า โอ้ นักเรียนคือกันบ่นี่ บ่ ไปโรงเรียนอยู่บ่นี่ โอ้โห ได้
ขอบคุณหลาย
ครับผม
ป้า วันนี้เข้าห้องลูกป้า เข้าห้องเด้อวันนี้เด้อ
ขอบใจหนึ่งละ
ใจเพิ่น
ขอบคุณแน่
เอา
ขอแห้งๆ นะแม่
วางแห้ง วางแห้ง เอา ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเด้อ มื้อหลังสิมาแจกขนม อยากได้แบบนี้
เฮ็ดได้ให้มันกินกับครอบครัวมันบ่มีแล้วก็
ตอนนี้สาวจอยก็มาแต่แจกขนมแล้วพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี คลิปนี้สาวจอยก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย